ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอนเอาบทความหนึ่งมาแชร์ทุกคนฟังนะคะ ชื่อว่า New Ways of Leading หรือว่าการ ที่เราจะเป็นผู้นำในรูปแบบใหม่ หรือผู้นำในยุคปัจจุบันนั่นเองนะคะ คือตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ พอต้นปีมาเราก็อยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากจะเป็นผู้นำที่ดีขึ้น อยากจะเป็นหัวหน้างานที่ดีขึ้น หรือว่าในอนาคตเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นหัวหน้างาน แต่อนาคตเราวางแผนไว้ว่าเราอยากเป็นหัวหน้างานนะคะ วันนี้ค่ะแอนก็เลยเอา ทั้งหมด 4 หัวข้อหลักนะคะ ว่าทำอย่างไรให้คุณเนี่ยได้เป็นหัวหน้างานในรุ่นใหม่นะคะ เป็นหัวหน้างานรุ่นใหม่ ที่จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ หรือว่าลูกน้องในยุคปัจจุบันได้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลย ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากนะคะ แอนได้มาจากเว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่า dash.com ถ้าเพื่อนๆอยากไปอ่านเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ www นะคะ dashe.com นะคะ เอาล่ะไปเริ่มที่ทักษะที่1กันเลย ที่หัวหน้างานในยุคปัจจุบันควรจะมีนะคะ ทักษะแรกก็คือการที่คุณจะต้องเป็นคนที่ดูแลนะคะ ดูแล ลูกน้องอย่างทั่วถึง นะคะ ทักษะนี้สำคัญมากคือเราต้องสามารถดูแลลูกน้องทุกคนอย่างทั่วถึง เพราะอะไรคะ เพราะลูกน้องเราในยุคปัจจุบันนี้เป็นลูกน้องที่อยู่ในเจเนอเรชัน X Y แล้วก็ Z เรานึกออกไหม ซึ่งคนที่อยู่ในเจเนอเรชันเหล่านี้ คนที่อายุ 40 ลงมาเนี่ย คนเหล่านี้เป็นคนที่ เป็นบุคลากรที่เกิดมาในครอบครัวเดี่ยว ที่มีลูกแค่คนหรือ2คน เขาถูกดูแลเอาใจใส่แบบเป็นรายบุคคลมาตลอด พ่อแม่รู้หมดว่าลูกเก่งอะไร ถนัดอะไร ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คราวนี้ค่ะ เมื่อคุณรับเข้ามาเป็นลูกทีม คุณก็ต้องทำตัวเหมือน ทั้งพระเดชพระคุณนะคะ เป็นทั้งผู้ที่ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็มอบหมายหน้าที่การงานให้เขานั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะ เวลาที่เราดูแล อย่างทั่วถึงมันเป็นยังไงนะคะ คือการที่คุณจะต้องฟัง ทุกๆไอเดียจากทุกคน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณจะต้องฟังความคิดเห็นของลูกทีมทุกคน คุณจะต้องถามความรู้สึก ถามความคิดเห็น ถามไอเดีย เอาความเก่ง ของทุกคนมาวางอยู่บนโต๊ะประชุมนะคะ เอามาคุยกัน เอามาถกกัน เพื่อที่จะหารือกันว่าอะไรนะคะ วิธีไหนที่จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับทีมเรา ถึงแม้ว่าเด็กของเราเนี่ยเราจะไม่ได้เอาไอเดียของเขามาใช้ในทุกๆคนนะคะเพราะว่าเราก็ให้ทุกคนเสนอไอเดียใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ก็จะมีบางไอเดียที่มันเจ๋งที่มันน่าเอามาประยุกต์ใช้ นะคะ แล้วเราก็หยิบไอเดียนั้นมาใช้ แต่สำหรับไอเดียอื่นๆที่เราไม่ได้นำมาใช้ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าลูกทีมของเราจะรู้สึกแย่ รู้สึกแบบเอ้ยทำไมเสนอไปแล้วเขาไม่รับ อย่างเด็กรุ่นใหม่นะคะผู้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่า แค่ฉันได้เสนอความคิด แค่ฉันได้พูดไอเดียของฉัน แค่ฉันได้บอกให้ทุกคนรู้ว่าฉันก็มี ความเก่งนะ แค่นั้นนะคะ ผู้คนในยุคปัจจุบันเราก็พอใจแล้วนะคะ ทีมเราก็พอใจแล้ว เพราะฉะนั้นทักษะที่1คือทักษะที่คุณจะต้อง ดูแลอย่างทั่วถึง คำว่าดูแลอย่างทั่วถึงคือเอาใจใส่ทุกไอเดีย เอาใจใส่ทุกความเก่งของลูกน้องคุณ ให้มันทั่วถึง เพราะในยุคนี้มันไม่เหมือนยุคก่อนไง ยุคก่อนมันจะมีแค่คนสอบได้ที่1 2 3เนี่ย ที่จะเก่งที่สุดในห้อง แล้วครูก็จะชอบถามเฉพาะคนนี้ <laughs> แต่ในยุคปัจจุบันนะคะ เราทุกคนเด็กทุกคนนะมีความเก่ง เข้าถึงข้อมูลได้เท่าๆกับเรา เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องเอาความเก่งของเขาทุกคนมาวางอยู่บนโต๊ะ แล้วตีแผ่แล้วเลือกว่าความเก่งของใครจะเหมาะกับงานชิ้นไหนนะคะ นั่นคือข้อที่1 ข้อที่2ค่ะ ในยุคปัจจุบันนะคะ ผู้คนรู้สึกว่าเวลาไปทำงาน มันก็เหมือนกับมันไม่ใช่งานอะ มันเหมือนกับไปเจอเพื่อน ไปเจอบ้านอีกหลังนึง ไปเจอ สมาคม <laughs> ไปเจอเพื่อนนะคะ เหมือนกับ มันคือที่ที่สนุกอีกที่นึงอะในที่ทำงานนะคะ สำหรับคนรุ่นใหม่เขาคิดแบบนี้ เขาไม่ได้คิดว่าที่นั่นพอไปถึงปุ๊บต้องทำงาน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 อย่างเดียว แต่เขาคิดว่านั่นน่ะคือชีวิตของเขาอีกชีวิตนึงเลย เพราะฉะนั้นค่ะ การสร้างความร่วมมือหรือว่าการสร้างทีมงานในยุคปัจจุบันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะถ้าทีมไม่สนุกนะคะ ถ้าที่ทำงานไม่สนุกเนี่ย เด็กของเราจะไม่อยากอยู่เลย คือบางคนแบบ ออกเฉยๆเลยนะคะ walk out ไปเลย บางคนแบบไม่เอาแล้วค่ะพี่หนูไม่มีความสุข เพราะผู้คนในยุคปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะ Gen Y และ Gen Z ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นเหตุผลให้เขาต้องทนอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่สนุกนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะในที่ทำงานของเราจึงต้องมีความสัมพันธ์ในทีมที่ดี และก็มีความสนุกอ่ะมีความสนุกในทีมอ่ะนะคะ คราวนี้ความสนุกเนี่ยเราก็ไปคิดเอาเองว่าทีมของเราเนี่ยชอบอะไร นะคะ ถ้าทีมเราชอบออกกำลังกายแล้วก็ชวนกันไปออกกำลังกาย ถ้าทีมเราเป็นผู้หญิงเราจะชวนเขาไปแบบลุยๆแบบเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย ไปดูผู้ชายเตะบอล ไปดูเพื่อนผู้ชายเตะบอลอย่างนี้เขาก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราลองหาความสนุกในแบบฉบับของทีมเราดูนะคะ คราวนี้แอนจะบอกอย่างหนึ่ง คือหลายคนเนี่ยมักเข้าใจผิด คิดว่าการที่จะมีทีมที่ดี หรือว่าทีมจะดี คิดว่ามันก็คงเกิดขึ้นมามั้งจาก การที่มาอยู่รวมกันในออฟฟิศ หรือจากการที่มาทำงานด้วยกันในแผนก มันก็คงเป็นทีมที่ดีแล้วมั้ง ผู้คนโดยมากเข้าใจผิดนะคะ เข้าใจผิดคิดว่าเมื่อคนมารวมตัวกันอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน มันก็เป็นทีมที่ดีแล้วนี่ แต่จริงๆแล้วนะคะ การทำงานเป็นทีมจริงๆ มันไม่ใช่แค่นั้น มันเกิดจากการที่คุณนะคะ คนที่เป็นหัวหน้างานสร้างกิจกรรม นะคะ สร้างบรรยากาศในออฟฟิศ ที่ทุกคนสามารถทำอะไรร่วมกัน แสดงความเป็นตัวตน ของเรา เพราะจำไว้นะคะ เวลาที่คน ได้พูดได้แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของตัวเองอะเหมือนเราได้บอกเพื่อนเราว่า ฉันมีลูก2คนนะ ลูกฉันทำอย่างนั้นอย่างนี้ คือเราได้บอกว่าฉันเป็นแบบนั้นในชีวิตส่วนตัวฉันอย่างเงี้ย ความเป็นทีมหรือความแน่นแฟ้นมันก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นหัวหน้างานนะคะ จะต้องจัดโอกาส จัดวาระ จัดอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คนน่ะได้มารวมตัวกัน คนในทีมได้มารวมตัวกัน คนในทีมได้มาคุยกัน คนในทีมได้มาแชร์กัน นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะจัดเป็น โต๊ะนะคะ ที่เอาไว้ดื่มกาแฟ ในช่วงเช้า หรือว่ามีขนมมีคุกกี้เอาไว้ทานด้วยกันในภาคบ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้คนได้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องช่วยกันสร้างสิ่งเหล่านี้ค่ะ ขึ้นในแผนกเพื่อให้เกิดทีมที่ดี และในยุคปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แค่การสร้างทีมในออฟฟิศเท่านั้น แต่มันคือการสร้างทีมในมือถือหรือว่าในหน้าจอด้วยนะคะ เวลาที่เรามีกรุ๊ปมีอะไรเนี่ย สิ่งเหล่านั้นที่เราจะโพสต์ลงไปหรือว่าแชร์ลงไปเนี่ย มันควรจะเป็นเรื่องที่ มันเป็นไปในด้านบวก นะคะ ถึงแม้จะเป็นปัญหาสุดท้ายเราก็ทำให้มันกลับมาอยู่ในด้านบวกให้ได้ ถัดไปค่ะ ทักษะที่3 คือ หัวหน้างานในยุคปัจจุบันนะคะ จะต้องสร้างวัฒนธรรม ของการ รับผิดชอบ วัฒนธรรมในแผนกในองค์กรที่ทุกคน take ownership ทุกคนคิดว่านี่คือบ้านของฉัน นี่คือบริษัทของฉัน นี่คือ งานของฉัน นี่คือลูกค้าของฉัน นึกออกไหมคะ เพราะ ในยุคปัจจุบันในยุคโควิดค่ะ และในยุคที่มีความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว เราต้องการพนักงานที่สามารถคิดแก้ปัญหาเองได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน เพราะเราไม่รู้เลยนะคะว่าหน้างานน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามัวแต่มารอถามหัวหน้ารอแต่มาถามหัวหน้า อย่างเงี้ยลูกค้าบางทีก็แบบเปิดไปแล้ว <laughs> คือไม่เอาเราแล้วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเด็กในยุคปัจจุบันนะคะ ทีมในยุคปัจจุบันต้องเป็นทีมที่มีความรับผิดชอบ มีความรู้สึกเป็นเจ้าขององค์กรสูงมาก และวิธีการสร้างทักษะเหล่านี้นะคะ หัวหน้างานอาจจะทำหลายๆวิธีเพื่อทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่านี่คือบ้านของเขา อาจจะเป็นด้วยวิธีการ พูดนะคะ บอกให้เขาฟังถึงความสำคัญ อาจจะเป็นวิธีการที่เราทำให้เขาดูว่าพี่เนี่ยคิดแบบนี้นะคะ พี่ทำแบบนี้เพราะอะไรนะคะ เพื่อให้น้องๆเขาได้เรียนแบบเรา เพื่อให้น้องๆเขาได้เรียนรู้จากเราว่าอ๋อเราคิดแบบนี้ เพราะเราคิดว่านี่คือบ้านของเรา นี่คือองค์กรของเรา ตอนที่แอนทำงานนะคะ ในองค์กรเนี่ย ดิฉันเนี่ยรู้สึกแบบนั้นเนี่ย 100% เลย จากนั้นดิฉันทำงานที่โรงแรมนะคะ ดิฉันทำงานที่โรงแรมมาตลอดระยะเวลา 10 ปีนะคะ ที่ทำงานโรงแรมที่สุดท้ายคือโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลดาราเทวี และก็โรงแรมดาราเทวีนะคะ โรงแรมนี้ทำงานมาเกือบจะ10 ปี แล้วคิดในใจเลยนะ ทุกวันที่เดินไปส่งเอกสาร ทุกวันที่เดินไปส่งลูกค้า ทุกวันที่ให้บริการลูกค้า ทุกวันที่คุยกับซัพพลายเออร์ ดิฉันจะคุยเหมือนกับว่าดิฉันเนี่ยเป็นเจ้าของ โรงแรมนะคะ เวลาดิฉันพาลูกค้าไปแค่ไปส่งจุดใดจุดหนึ่งไปส่งไปห้องน้ำไปส่งไปล็อบบี้ ดิฉันก็จะคิดเลยว่าเนี่ยคือลูกค้า ของดิฉัน ไม่ใช่ลูกค้าของโรงแรมดาราเทวี แต่นั่นคือลูกค้าของดิฉันเลย เวลาดิฉันเดินไป ในโรงแรมในรีสอร์ทดิฉันเห็นมีของสกปรกดิฉันเห็นว่าบ้านเราไม่สะอาดดิฉันก็คิดเลยนี่คือมันคือโรงแรมของฉันมันคือบ้านของฉัน ดิฉันก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นมันสวยขึ้นนั่นเอง พอเวลาที่ทีมของเราคิดแบบนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้งานของเราง่ายขึ้นเพราะทุกคนก็จะใส่เต็มทุกคนก็จะจัดเต็มเลยเพราะว่านั่นเขาคิดว่านั่นน่ะคือบ้านของเขาแล้วก็องค์กรของเขานั่นเองนะคะ ทักษะถัดไปค่ะเป็นทักษะที่สำคัญมากเอามาไว้ข้อสุดท้ายคือทักษะที่4นะคะก็คือ การที่หัวหน้างานในยุคปัจจุบันจะต้องลงทุนนะคะลงทุนในการพัฒนา เด็กในทีมของคุณ เมื่อแอนพูดคำว่าลงทุนอย่าเพิ่งตกใจ ตายแล้วครูแอนพูดคำว่าลงทุนได้ไงในยุคนี้ไม่มีตังค์นะคะถ้าพูดคำว่าลงทุนอย่าเพิ่งตกใจแอนหมายถึงว่าถ้าคุณมีเงินทุนโอเคนะคะแต่ถ้าคุณไม่มีเงินทุนคุณสามารถลงทุนเรื่องของเวลา คุณลงทุนเรื่องของความที่คุณจะต้องเอาใจใส่ ในแต่ละคนนะคะเพราะอะไรลูกทีมในยุคปัจจุบันค่ะต้องการหัวหน้างานหรือต้องการการพัฒนา เป็นรายบุคคล คือสำหรับตัวเขาเลยอะ สำหรับตัวฉันฉันต้องพัฒนาอะไรอะเพื่อให้เป็นพนักงานที่ดีขึ้นสำหรับตัวฉันนะฉันต้องพัฒนาอะไรอะเพื่อให้อีก3ปี5ปีฉันมีโอกาสได้เป็น supervisor ในฉันเนี่ยฉันต้องพัฒนาอะไรอีกในอีก3ปี5ปี6ปีฉันจะได้เป็น manager แต่เราห้ามพูดสัญญานะ แต่คุณรู้ไหมว่าในใจของแต่ละคนน่ะ มันมีคำตอบอยู่แล้วว่าฉันอยากจะไปยืนอยู่จุดไหนในอีก3ปี5ปี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเองเนี่ยต้องการนะคะ การพัฒนาแบบเฉพาะตัวเขาเท่านั้น ถ้าพวกเรานึกภาพไม่ออกนะว่า ทำไมมันไม่ใช่แค่ generation น่ะ คือทุกคนน่ะอยากถูกพัฒนา เราลองนึกถึงวันที่เราอะเข้าไปทำงานวันแรก เราลองนึกถึงวันที่เราเป็นนักศึกษาฝึกงาน แล้ว ที่ทำงานที่แรกตอนนี้ถ้าแอนถามคุณนะคะ ว่าคุณน่ะจำได้ไหมว่าใครที่เป็นคนสอนงานคุณคนแรก ตอนที่คุณเพิ่งเริ่มทำงาน คนคนนั้นชื่ออะไร ถ้าแอนถามคุณนะคะ ตอนนี้เลย แอนจะพิสูจน์ให้คุณดูนะคะ ว่าเวลาที่คุณเนี่ยกำลังพัฒนาใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันมีพลังในด้านบวกกับคุณมากแค่ไหน ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้างานนะคะ ให้ไม่ว่าคุณทำงานมากี่ปี 30 ปี 40 ปีก็ตาม ตอนนี้แอนถามคุณค่ะว่างานแรกที่คุณทำงานแรกที่คุณจบมาแล้วคุณได้เป็นพนักงาน คุณถูกใครสอนงานคุณ ใครเป็นคนสอนงานคุณคะ ใครเป็นคนสอนงานคุณในงานแรก ถ้าถามแอนนะคะ แอนทำงานที่แรกคือโรงแรมดุสิต D2 นะคะ แอนทำงานที่โรงแรมที่แรกนะคะ คือ ดุสิต D2 แล้ว คราวนี้ค่ะ แอนก็ยังจำได้ว่าใครคือคนที่สอนงานแอนคนแรก คือคุณจุฑามาศวาริศ จำได้ทั้งชื่อและนามสกุลเลยนะคะ และคุณอ้อมภัคคินี เห็นไหม คือมันจำได้หมดเลยเพราะอะไร เพราะเขาคือคนที่มีความสำคัญไง กับชีวิตเรา <coughs> ขอโทษค่ะ เอาล่ะนะคะ คราวนี้ เรานะคะก็ลองมองกลับมาที่ตัวเราว่า เด็กของเราเนี่ยเรามานั่งคุยกันว่าอะไรคือจุดแข็ง อะไรคือจุดอ่อน อะไรที่คุณอยากจะพัฒนาต่อไปในปี 2565 นี้ นะคะ และก็ลองวางแผนให้เขานั่นเอง อันนี้คือ 4 นะคะ ทักษะที่จำเป็นมากๆในยุคปัจจุบันสำหรับการที่เป็นหัวหน้างาน แอนทวนให้ก่อนจากลาในวันนี้นะคะ 1. ดูแลอย่างทั่วถึง 2. สร้างทีมที่เข้มแข็ง 3. สร้างวัฒนธรรมให้มีความรับผิดชอบต่อองค์กรนะคะ 4. ลงทุนในการพัฒนาและสร้าง การพัฒนาเป็นรายบุคคลให้กับทีมเรา สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ และเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย